สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับสาวเมืองขอนหน้าเก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวมาเก็บเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้เดี๋ยวมาเก็บเห็ด พุ้นน่ะพ่อใหญ่ เก็บเห็ดจ้า อู้ ปาด เอาเก็บพ่อใหญ่เก็บ
Oh, nee, this is bad.
สนุกเก็บไปเจ้า มึงเนี่ยพี่น้อง มึงเห็ดนำกันพี่น้อง วิ สะออนเถอะเอา เก็บจ้ะ เก็บ สนุกเก็บจ้ะ ดอกบานก็งามอยู่ นี่ for me not forget เอา ด่า เอา อีกเสียเห็นดอก ด่า พอแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า ตัดเอาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกอยู่ โอ้ พ่อใหญ่กำลังเว้าโทรศัพท์ จ้า อีแซมมี่นี่ นี่แซมมี่ อู้ จะบ่ไหวดอก หลายโพด พ่อใหญ่ฮ้องตายอยู่กากๆ อยู่ เห็นเห็ดออกคักพี่น้องเอ้ย หลาย <laughs> เบิ่งในดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งแน่ ตุปุอยู่พุ้นน่ะ สนุกเอาพี่น้อง อุ้ย
Little, but
Yes.
Also a little greater too. But here not so dry, eh?
สวัสดีจ้า มื้อนี้ภาษาไทยวันละคำขอเสนอคำว่า
ผมทำกับข้าว
<laughs>
Yeah. So here I do. ผมกับทำข้าว
ไปเก็บเห็ดแล้วก็กินเห็ดค่ะ คนละอย่าง ฝรั่ง ของฝรั่ง อันนี้ของไทยใส่ปลาแดก น้ำยาดาง ของฝรั่งใส่เบคอน ก่อนสิเฮ็ดเห็ดก็ลวกก่อนเด้อจ้า ลวกก่อน จ้า